คืออะไรคะ
ว้าว เอาทำไมอ๋อนี่อุ้ย
อื ม
อุ้ยเขาห่อมาใจเย็นเขาห่อมาดีดี
ใจเย็น อืม
เกะมีดมีดไม่คมอ่ะ ตา
ระวังมือนะคะ
มี นี่ไง
อันนี้ใครซื้อมาให้เอ่ยบอกก่อน
แม่อุ้มค่ะ
อ่าทำไมซื้อมาให้ล่ะคะ
หยุด เพราะว่าพอใจทำการบ้านเสร็จ
เออ
เล่มหนึ่งเลยค่ะ
โอ้ใช่ไหมคะพอใจดีใจไหมคะ
หยุด
ดีใจมากเลย
เอากองไหนเดี๋ยวยังยิงยาวยังยิง
อ๋อ
ดาว
ยาวว่ากระเป๋ายิงฉุบยังยิงยาวว่าไอ้โทรศัพท์ยิงฉุบโอ้โหเอากล่องไหน
อืม
ตรงนี้
โอเคพี่เอากล่องนี้
เมื่อกี้กันเลยค่ะ
พอใจพอใจอยากได้ตัวไหน
อืม
อยาก
พอใจอยากได้ตัวไหน
อ่ะแกะทีละกล่องแกะทีละกล่องถ้าใครอยากแกะ
เอาพอใจก่อน พอใจพอใจอยากได้ตัวไหนชี้
อ๋อ
ตัวนี้กับตัวนี้ค่ะ
ตัวไหนนะ อันนี้สองตัวนี้
ใช่ค่ะ
สีขีดใช่ไหม
อืม
ค่ะ
อ่ะ
อืม
มาดูทำไม
อืมแกะทีละคนค่ะแกะให้พอใจแกะก่อน
เอาพอใจแกะ นี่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 
อ่า
เออ
ล้างก่อน
โอ้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวห้ามห้ามดูการ์ดนะ
อ๋อต้องทายก่อนใช่ไหมว่าอยากได้ตัวไหนพอใจอยากได้ตัวไหนนะเอาใหม่ดิ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน
ไหนไหนเอาได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีการ์ดด้วยวะ
อ๋อ
อุ้ย
ไหนกัด
เดี๋ยว
ไหนพอใจอยากได้ตัวไหนนะ
จุ่ม
อยาก
พอใจอยากได้
ตัวไหนคะ
พอใจอยากได้อันนี้
ตัวไหนคะ
อันนี้กับอันนี้
อันนี้กับ secret กับกระต่าย
อ๋อดูซิว่าจะได้ secret
นี่น้องได้อันนี้น้องได้อันนี้
กับกระต่ายหรือเปล่าเอ
ไหน
ไม่
ออ่ะ
เกิดเกิดเกิด เกิดได้ไหม
ทัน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 
ได้ อุ้ย
ว้า
อันนี้
ยได้ตากิ้งด้วยไหมคะ
ได้ secret เหรอ
ไม่ใช่ได้หมา
ฮะ เออ
อุ้ยอยากได้หมา
ไหนดูสิคะอ่ะดูดูชัดๆหน่อยให้
นี่นี่ไงมีซิปด้วย
อุ้ย
ป้าดูหน่อยค่ะ
อ่ะให้ให้
ไม่ใช่
โอ
ให้ป้าดู
โน่นนี่มันตะหึงมาไหนไม่รู้
้
เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ
อันนี้เหรอคะอืม
ลงไป
อุ้ยหนูสิ
น่ารักมากเลยตัวเท่าไหร่คะเนี่ยตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
อุ้ยน้องดวงดีเวอร์ ตัวละสองร้อยกว่าบาท
อ๋อโอเคอ้าว bye bye ท่านผู้ชมก่อนเดี๋ยวถ้าอยากไป
เอ้า
ดูอีกต้องไปติดตามที่ช่องพอ
ใจ
ใจ
รี
เว
วิว bye bye ค่ะน้องพอ bye bye ครับ
เชื่อมจากด้วยตัวสีไหน
พี่ พี่อยากได้สองตัวนี้กับ secret แล้วก็ชาร์จอยากได้ทุกตัว
พอใจพอใจได้ตัวใด
ก็ใจได้มา
ได้ตัวนี้ เป็นสีดำ
อ่าเดี๋ยวแม่จะถ่ายวิดีโอให้นะอุ้มค่ะเนี่ยใครจะ